นี่วะ
สวด โอ้ได้ซ้ำนี่ก็ โกอยู่ ได้ฮอดปลาโหลดครับบัดนี้ <laughs> กันปูว่าเขาก็ถือใครเนาะ สวดโอ้ใครเนี่ยครับ
รถนี่
ปลาโหลดเขาดีด้วยเนาะ
รถหน่อย
ใครเนี่ยใครเนี่ยครับ
ปู
แดงสี่ทุกหลังก็ดีครับ
ปูไหล
จุ่มหมู
อ๋อนี่ใช่อยู่
นี่คืออยู่ครับนี่ นี่ครับ
ดู
จ้างน้ำไหลมาแน่นอน
อืม
เออนั่นพี่แหละมันที่ร้อยมาขวดพี่ คืออยู่ครับคืออยู่นี่ ใครเนี่ยอยู่ จุ่ม อันนี้ก็ที่คืออยู่ครับนี่
ปลาบิด นี่
สวดโอ
ใช่อยู่
้ มาครับ สี่ได้ไหม ครับ สวัสดีครับ นี่อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม วันนี้ก็ มาหาเลาะทงอีกแล้วครับมากับพ่อครับผม
ดีครับ
ครับวันนี้พ่อแล้วว่าสิพามาใส่ตุ่มกุ้งครับ วันนี้เอามาจากหลังครับ
อ้าว
เอามาสาวหลังครับ
ลองเบิ่ง
ซื้อมาเพิ่มสิบหลังครับ <laughs> ใส่สิบหลังมันได้หน่อยครับ <laughs> ซื้อมาเพิ่มอีก สิบหลัง นี่ครับสูตรเงี้ยกะคือเก่าครับ เงี้ยปลาดุก อาหารปลาดุกบวกกับห้ำขว บวกกับน้ำปลาร้าครับน้ำปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยครับ
เงี้ยแห้ง
เฮ็ดแบบแห้งครับใส่ ไผ่แยง ห่อครับแล้วก็ฮัดด้วยยาง เงี้ยแห้งครับสูตรแห้ง แล้วก็มาใส่ก้นมันครับ ใส่ก้น แล้วก็มัดไว้ครับ มัดแล้วแล้วก็ยาวแล้วครับบัดนี้
ไปที่
โอ้ ตุ่มไม้เดี๋ยวนี้
จุ่มไว้
<laughs> ยิบ
ตรงนี้เนาะ
นี่ครับ
ตรงนี้นะ
ใส่เลย ยิบจุ่ม วางลงไปแล้วโอ้
โอ้เริ่มจะน้ำตื้น น้ำตื้นตื้น
ตื่น มือเจ้าสิบดข้างโคกกันเงา
น้ำตื้น
ไปใส่ทางไหน ใส่นี่บ่
ไปที่ก็จะไปทางพี่
นี่นะครับกติรอใส่น้ำมันนี่นะครับน้ำบกเบิดแล้วครับพุ่น นกปากหางลงกินปลากินหอยครับ ครับกติรอใส่นี่นะครับหมายเอา ครับเดี๋ยวจะไปรอใส่ก่อนครับบัดนี้ จะมาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่ครับมื้อเช้า สิได้แตกสวดบ่ครับ ครับตุ่มยี่สิบหลังสิหมานบ่ครับ มื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดีครับ ไปเฮา ทางพุ่น
ไปบุญที่
สวัสดีครับ นี่ก็ตอนเช้าแล้วครับผม หลังจากเขาใส่ตุ่มไว้ยี่สิบหลังครับ สิเป็นยังไงครับสิหมานบ่ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่นะครับหมายเขาให้นี่นะครับ
วัดบุ้มเร็ว
น้ำก็ขอดๆครับน้ำหน่อยๆ คือป่ะครับ สวด โอ้ใครเนี่ยอยู่
หมดป่า
ใส่จุ่มกันไว้เลยได้ครับนี่
มันปกคอ
โอ้มีปลาคอน้อยบ่ครับ
บ่น้อยก็มี
เออ ครับปลาคอน้อย ปล่อยมัน
ป่วยเนี่ย บ่
ปล่อยมันไหนมันใหญ่ครับปล่อยลงคลองไปก่อน
บ่หมดเลย
ฮะ
ป่วยลง
ไปแล้วครับปล่อยแล้ว มันใหญ่ครับ คืออยู่ครับ
แม่นที่ไม่นี่
เอาทีไม่ก่อนกันสินะ ว่าเขาสิไปย่างมาหนีเรา นะครับ หลังต่อไป
นี่จัด นี่วะ
สวด โอ้ได้ซ้ำนี่ก็ โกอยู่ ได้ฮอดปลาโหลดครับบัดนี้ <laughs> กันปูว่าเขาก็ถือใครเนาะ
ปูเขาใช้
นะครับ
ปูเขาก็มุนหมด
ปลาโหลดปลาหน่อย ไปที่ที่กันไหม
จับบ่ได้รถ
ปล่อยมันหน่อยก่อนแล้วมันจะปล่อยมัน ครับคืออยู่ครับเอาไว้ก่อนอะไรต่อ ใส่น้ำขวดนั่นเองครับ บ่มีหมายใส่แล้ว
มังน้ำขวด
ไป
มีคน
อันนั้นคือบ่อน
มันปลาติ
ปลาเก่าอยู่วะ คือบ่อนเป็นซั่น
หลายอี
งูบ่
ข้างโคก สาธุ
<laughs> ยิงกลางสองตัวครับ
สามตัว
อ่ะ
สามตัว
ใส่อีกตัวหนึ่ง
พูด
สามตัวเอา โอ
ที่ที่ข้างคือ้สามตัว เฮ้ย
<laughs> เขาว่าอย่างอ่ะ
มันมันกบไข่เนาะ มันเข้าไปเนี่ย
อุ้ย เรามาเล่นน้ำมูตัว
มัน
เปิด
เออ
ไป
โค้มกัน
ไอ้ที่ออกเลขวะ
บอกเลย
ใครเนี่ยอยู่ครับ ล้างแล้วซ้ำนี่เอานะครับ
เอาลายสู่ที่
นี่อาศัย ใส่หลายหลังครับ
นี่วะ อันนี้ผมเห็นเนี่ย
มันมีอันนี้ไม่ดุน อะไรมันเก่าอันที่เนี่ย นี่ครับ ได้หลายอยู่ บุญอ่ะ
กินไม่ดีมั้ง
ดีไม่มีก็ได้ นี่ครับมีว่าง
ปูไตขึ้นไปไว้ขึ้น
ไหนครับยาวตัว ไปจุ่มๆกันไว้อย่างซี่นะครับ ไอ้ ทางล่างเออทางเทิงบุญ น้ำมัน ขอดไปเลยครับ น้ำหน่อยๆเลยใจได้แต่ ทางวีแล้ว
โอ้ก็จะปูลายสิอัน
ชูบโอ้
ไอ้อยู่
ใครกับใครเนี่ยอยู่ คุณน่ะ กุ้งก็หลาย ปูก็หลาย
ปูลาย กุ้งไข่
ตัวใหญ่ป่ะครับ ไอ้นี่นะครับตัวใหญ่ อาศัยอาศัยที่กันเลย ใส่ที่กันครับ ป้อมอย่างไร สวดโอ้ใครเนี่ยครับ
รถนี่
ปลดเขาดีด้วยเนาะ
รถหน่อย
ใครเนี่ยใครเนี่ยครับ
พูด
แรงสี่ทุกหลังก็ดีครับ แล้วใส่สิบหลังไม่ได้เข่าหลังละหลายกว่านี้อยู่อันนี้มันแบ่งกันเข่า <laughs> อยู่ใกล้กัน แบ่งกันเข่า แบ่งกันเขาครับ แม่นขิงขาเขาทำกันสามตัว ทางเดียว มันมาทำกัน
บอกดิ
ห้องเอาเอา ห้องคือตัว นะครับหลังมุม หลังมุมจะเป็นยังไงหลังมุม สวดเอา
ตรงนี้เลย
<laughs> เป็นยังไง เออมันหาหกตัวเนี่ย
ตรงนี้เลย
เบิดดิ
บอกมามุมบ่
น้ำ น้ำได้หลายไปสิมาหรือมันเรียนใกล้ กันแท้บ่
ลงไปตั้งสิ่งที่
บ่คือเลยครับหลังมุมนี่
มันคือมูนั่น
มันคือหมู่ที่ผ่านมา หลังนี้สูตรสูตรเอาผักบุ้ง บุ้งเข้าไป ชืบ
เย่
จุ่ม
เย่ป่าว่ะ
โอ้ ปลากระเดือดเขาว่าอยู่นี่วะครับ
ก็บุ่งว่ะ
จะเป็นน้ำผักบุ้งตกวะ
ทั้งที่มันมีกลุ่มมีแต่ป่า
กุ้งว่ามีมีแต่ปลาหน่อย กับปู มันอยู่ไกลนี่วะดอกจอกบ่
ปูเนี่ยปูขึ้นมา
ไปครับยาวตัว เออ <laughs> น้ำหน่อยครับเลยได้ไปใส่เลิก ใส่ไก่ แตกสู้ ปลาบ่เลย
เรียกป่า กลุ่มนี้สองสาม นี่กลุ่มไม่ทำ
มันลงไป
เพราะว่ากลุ่ม
อ่อพุ่นบ่ อ่อน้ำทางพุ่น มันสิ
หาทางลง
แม่นหาทางลงคลอง เมื่ออันพาแล้วก็ลงคลองหมดแล้วนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาใส่ใส่คลอง
นี่ว่าที่
หามคือหามคือ อันนี้ใส่ทรงถ่ายเสียครับ ใส่ทรงถ่ายก้อนน้ำสิเบิด
มันมีตัวเหนียวใส่มันเลยนะ มีตัวเหนียว เดี๋ยวก็จะคิดว่า
อ่าครับ ทางนี้ปูอื้อหลายเนี่ย
ปูก็ไหลเลย
<laughs> สวด
เออปู
ปูสวดนี่เลยครับ
ปูหวานปาดที่ทุก ปูนี่เป็นโล
แปลว่ามันไปพุ่นเบิดอีหลีแหละ กุ้ง
เนี่ยปูเนี่ย ปูอย่างเดียว
ใส่ตุ่มมาปูละ
นี่ปูไม่ตัวนี้ใส่เลย
เป็นว่าใส่ตุ่มมาปูไปเลยครับปูเขาหลายหลาย
เนี่ยแต่ปู ไปหายังยากสิ ใส่ปู ใส่ปูไปขาย
ปูกับแพงเนาะ
ขาดเพื่อนเลยเนาะ
แห้งเบิดแล้วครับ
มันประกาศต้นนั้นนี่ใส่ใส่ใส่
เบิ่งนี้ครับ แตกสวดบ่ สวด ใครก็ทางบุญอยู่ครับ
นี่แน่อยู่หน่อยหนึ่ง
ปลาหลาย
ปลาหมัดปลาปลากระเดือด
ปลาหมัดกับปลากระเดือดหน่อยครับ อันนี้มันใส่ที่กันครับนี่
จุ่มไปมันก็ถือดี
ใส่เลี้ยงกันไว้เลย
ใส่ขึ้นมาเสียแบบ อืม ถามน้ำไป
ใส่เลี้ยงกันไป น้ำ ก็สิเบิด
ขึ้นเป็นเลย
ทางเทิงนี่เป็นยังไงครับนี่ สู้
ดีดี
เบิดแล้วครับ มันหนีแล้วอันยานน้ำก่อน
ไปแล้วผ่อนร้อนแล้ว
<laughs>
เหมือนต้องคุณแล้ว
ส่งท้ายดีครับใส่ส่งท้าย พูดแล้วครับไม่ได้ลงไปทางพุ่นละ
ดี
ไปครับเบิ่งต่อ สิได้พบปนบ่
ตัดเลย
อันนี้มันครูเลยครับนี่
มาที่ควัน
สู้ มันคอนไว้มันดิ
ด้วย ควนหอย
อักเขาดิ มันใส่ใส่นี่ก็ดีได้อยู่ครับ ทาง หรือสิบ่ได้หรอบุ
เบิดเลยที่
งานกุ้งเบิดละ
จะปู ลงลงมาหรือวะ
ไปหมดแล้ว
เรื่องกันนะ มันรุมเหมือนเนาะ
สู้
นี่
มีเนี่ยอยู่ครับ ก็ว่าไร
ตัวใหญ่ กูก็แม่นกว่า
ปูเขาทุกหลัง ปูเขาไม่กินก่อนทุกหลังเลย
กูหลายเนาะ
ชุบ ชุบชุบ
กูไม่ไป
ไปครับไป เบิ้งไม่
มันเพ่ง
สู้ เบิดแล้วครับเบิดอีหลี
กูเบิดดิ กูคือหลายใช่ปะ เนาะ กูหลายหนีดิ
ปูมันมีอยู่สมองละ
นี่กูเลย
เบิดอีหลีครับ ได้แต่ช่วง แรกอีหลีตัวนี้ มันต้องลงไปข้างล่างอีหลีละ คิดว่า
นี่หน่อยลง เดือดก่อน
ไปครับไป
มันถึงถึง
ใกล้เบิดแล้ว
น้ำแข็งเอาเงา
ใกล้หมดแล้ว
นี่ราคา คนก็ถูก
นี่ครับใส่ ขวดกันไว้
เขาก็เป็นแบบแบบนั้น
ปลาเล่นต่ำ
นี่คือเป็นแบบ
วืบ นางอีปู มันคลองวะ
สอง
ปลาหลังนี่ไหมครับ อือ
มันพุ่งเนาะ
อันกุ้งกันหลังเดียวพอเลยครับ อาจารย์เขาเรียกว่าใส่ตุ่มปู
ตัวหนาว่าใส่ตุ่มปู มันตุ่มปู ปูไหล
จุ่มหมู
อ๋อนี่ใช่อยู่
นี่คืออยู่ครับนี่ นี่ครับ ช้างน้ำไหลมาแน่นอน
อืม
เออนั่นพี่แหละมันที่ร้อยมาขวดพี่ คืออยู่ครับคืออยู่นี่ ใครเนี่ยอยู่ จุ่ม
น้ำลึกกลางฮะ
น้ำมันเลิกเนี่ย มันไหลไหมขอดพีเบิด มันอยู่ ไป ไปครับไป
เยี่ยวะ
อันนี้ก็ที่คืออยู่ครับนี่
หมาผิด นี่
สวดโอ
ได้อยู่
้ บังครับ สี่ได้ไหม นะครับ
ได้อยู่
เอ้ย ใช่เนี่ยครับ ใช่ก็ฟังวนอยู่
เอาอย่างเบิดเลยลงมา
มันจะไหวมั้งทางพี่เบิดเนาะ
อืม ลงไหลลงมา
ไปครับ ดูต่อดูต่อ
หลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายของเรา สิบหมานมาครับหลังสุดท้าย
อยู่ที่
สวด
นี่
มีแต่ป่าครับ
นี่อยู่ หลังสุดท้ายบ่
เดือกุ้งกันหลายตัวอยู่
กุ้งหน่อยๆตัวนี้ บ่ลงบ่ บ่ บ่เดิน
เอาเอานี่เขาไว้ในมัน
เอ้ย
ตุ่มกับห่างครับ
รุดใส่บุ
นั่นเนี่ย หลังถ่ายประมาณจำ หลังอื่นครับ ไปครับบัดนี้ เดี๋ยวจะไปแก้เบิ้งครับ ว่าสิได้หลายปานใด เดี๋ยวจะมาเบิ้งน้ำกันครับผม ไปแก้ก่อนครับ ครับผมฮอดบ้านเฮาแล้วครับ นี่นะครับ กุ้งได้มื้อนี้ครับ ใส่ยี่สิบหลังครับ ผลงานของเสาร์นี้เฮา ก็มีป่าเนี่ยมีกุ้งเนี่ยครับบ่ค่อยหมานปานใดครับแต่ว่าก็พอก่อยหนึ่งอยู่ ครับแต่ว่าพี่ครับแนวมันหมาน มีปูครับ <laughs> เนี่ยครับกุ้งได้จำนี้ครับมีปูได้กับคู่หนึ่ง ครับผมคลิปนี้มีซ้ำนี่แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าสิพาไปหาอย่างอีก ก่อนไปกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ